ไปแล้วเข้ามาได้ พอแล้วไปตามพอแล้ว โป๊ก่อน โป๊ก่อนไป แล้วนะ ดูก่อน ตอบกันนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศรีประจันนะคะ บ้านกล้วยนะคะ
เราขอเช็คนะ
องค์พระนี้ เราก็ไปนำมาจากวัดบ้านกล้วยนะคะ ที่ศาลาธรรมสังเวช เราจะนำมาปิดทองเพื่อถวายกลับคืนไปให้กับวัดบ้านกล้วยนะคะ ตรงนี้ เป็นพระประธานในศาลาธรรมสังเวชนะคะ เสร็จจากงานที่วัดโรงวัวนะคะ เราก็มาอยู่ที่ศรีประจันนะคะ เพื่อจะมาปิดทององค์พระนี้นะคะ เรากำลังเตรียมผิวกันอยู่นะคะ ทำความสะอาด เช็ดทำความสะอาดขัดผิวจากที่เม็ดทราย เอาออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ โป๊ผิว เสร็จแล้วก็จะลงสีนะคะ มีเวลาแค่ 3-4 วันนะคะ ต้องทำงานให้เร็ว เดี๋ยวเราก็จะไปที่ ไทรโยคต่อนะคะ ไปทำสีองค์พระศรีวลีนะคะ ประมาณ 4-6 องค์นะคะ
รถอย่างนี้ยังมีขี่อยู่เลยนะ รถแบบเนี้ยหายากแล้วนะ <laughs> น่ารักดี
ตรงนี้พระอาจารย์สืบก็ลงมือโป๊เลยนะคะ ไม่ต้อง รอเวลานะคะ งานเราจะได้เดินหน้าไปด้วยความรวดเร็ว
เป็นเล่มไม่เท่าไหร่หรอก เอาเป็นองค์มาต่อเลย เอาเป็นองค์มาจบเลย ชีวิตเปลี่ยน
ไฟติด
ไม่ทำมั้งกลางคืน
เดี๋ยว
ทำอะไรได้
เดี๋ยว แป๊บ
พ่น พ่นแล้วก็ต่อพรุ่งนี้เช้าเลย
หมอนวดหมอนวดหมอนวดไหวไหมทีเนี้ยข้างหลัง
แต่มันว่าเป็นไร
ทำไปเลย เหลืองเลย ขอแบบเหลืองเหลือง สายเหลืองเลย
เคยฝึกเมื่อ
เอาอันนี้เอาปืนลง
ไม่มี 5 ปีที่แล้ว นี่เหรอ โต๊ะสีเนี่ย วิชาช่างเลื่อยไง อ๋อ
เลย
ไม่เคยได้ใช้เลย
วางเตียงลงไป พัน
นิมนต์ครับหลวงพี่
โอ้
ท่านั่งโอ้โห
คนยกก็เมื่อยอ่ะ <laughs> คนยกก็เมื่อยเป็นนะ
พี่โอเขากำลังจะเรียนวิชา พี่โอ ไป จะไปกับหลวงพี่สืบมั้ง
เดี๋ยวทางโน้นเลยจะต้องมีเอา
เอาสักทาง ไม่ได้ทางโน้นเอาทางนี้
แต่ท่านก็ให้มานะครับให้มามาเลยมาเลย
จะลงรูป
ท่านอนุญาตแล้ว โอ้ดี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 ทำมาดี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 
มีบอกต้นสังกัด
โอ้โหบอกแบบช้าครับปู่
โอ้ไม่บิดจมูกอะ
เพชร
กลิ่นกำลังได้ที่เลย
ประดับเพชรนี่ งานด่วนงานด่วน
ประดับอะไรบ้างฮะ
ตรงพระเนตรนี้เราก็จะเปลี่ยนให้
ฮะพระเนตรไง
เอาตอนนี้เลยเหรออาจารย์
องค์พระใหม่นะคะ
ไม่ได้วันนี้ก็ดี
จะถวายเป็นพระเนตรเราก็จะประดับเพชรให้นะคะ
ผมโป๊ก่อนให้ผมโป๊
ก็ยกเข้าไปข้างใน
เพราะว่ามันพอมันแห้งพรุ่งนี้เช้าได้ปิดเสร็จแล้วผมจะได้พ่นสี
รู้สึกว่าพระเนตรจะไม่เท่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะ
ผมจะขัดแล้วพ่นสี เรามีเวลาแค่
เปลี่ยนให้ใหม่
วันนี้
นะคะบูรณะให้ใหม่แล้วเราก็พระเนตรขาวเราก็จะ
กับพรุ่งนี้
เป็นเม็ดขาว
ประดับเพชรให้นะคะ
ขาวก็แดงอยู่ในกล่อง มีขนาดนี้
แดงตรงไหน
แดงตรงไหน
เอ้ยไม่ใช่แดงดำ อยู่ในกล่อง นี่นะเขาผมซื้อตั้งหากเขาเรียกสำหรับประดับเพชรตั้งแต่พระเนตร แต่รู้สึกพระเนตรจะต้องสกัดออกก่อนนะน่ะ
มันเป็นอะไรอาจารย์
ผมว่าอีบ็อกซี่ป่ะ เขาปั้น ไม่ได้รูปด้วยไงปั้นกลมๆมา
อ๋อเลยเปิดตา ปั้นเลยเปิดตาไปไหน
เอากลับไปทีให้ อาจารย์นั้น
พระเนตรเก่านี้
ดูเขาบอก ใช้องค์เดิมวะเนี่ย
จะไม่ได้รูปนะคะตรงที่เขาหล่อมาถวายพระองค์นี้ก็เป็
นะพ่อเนาะ เปลี่ยนองค์วะเนี่ยหาเลยนะพ่อ
นพระที่หล่อมาจากโรงงานนะคะ
พระฉันไปไหนล่ะ
เดี๋ยวก็หาเปลี่ยนองค์พระยุ่งเลยนะ
เป็นพระทองเหลืองนะคะหนักมากเพราะเขาหล่อตันนะคะ
เข้าวัดไม่ได้
เดี๋ยวพระไปเลี้ยงมาเลย พระไปเลี้ยงพอมาใหม่ก็ไม่ใช่องค์เก่าไปแล้ว
อย่าง เงี้ยต้องถ่ายรูปทุกขั้นตอนให้ท่านดูเลยเนี่ย
ภูเขา
เราจะได้รู้ว่าอันนี้ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
น้ำดีเกินไป
น้ำภูเขาอะ
ต้องประดับคืนนี้ไหมท่านเพชร
ฮะ
ประดับคืนนี้ไหม
คืนนี้เหรอ
เดี๋ยวผมโป๊เสร็จแล้วประดับได้เลย
ก็ยกไปที่นู่น
ยกไปที่นู่น
ไปที่ห้องอ่ะ
ยกไปที่ห้องดีกว่ายุง
ยุงเยอะอ่ะ
ใช่ยุงครับมืดหน่อยยุง
เนี่ยยกเข้าห้องนี้ก็ได้ใกล้ๆเนี่ยยกเข้าห้อง
ยกห้องนี้ก็ได้ไม่ต้องไปไกลฮะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ยกออก ทำไมต้องยกอ่ะ
นี้ใกล้
ก็เอาเตียงนี้มาปุ๊บเอามุ้งกลางท่านก็นั่งประดับไปดิ
เอ ออย่างนั้นก็ได้
มุ้งครอบมี
ไฟ
มีครับ
ไฟก็มี
ไฟ
ยังไม่รู้ว่ามันหนักไงเรายังไม่รู้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ3 คนยกสบายๆแล้ว2 คนก็ เอาแบบกำลังดีหน่อย
ไม่เหมือนขโมยไง เดี๋ยวขโมยปิ้วเลย
ไฟผมซื้อมาประมาณ6ดวงครับเอากี่ดวงดีครับ
ไปนะ
ไฟหลอดนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะเอาสปอตไลท์ผมอ่ะ
โอ้แต่บทไหลเมื่องานยังไม่
สว่างมากไม่ดีอาจารย์
ผมมีสปอตไลท์นะ
ติดไม่ได้ สว่างมากติดไม่ได้
สปอตไลท์มือถือไง
ผมซื้อมา
เอามาใช้ดิได้โป๊ครั้งเดียวจบ
ตอนนี้ต้องถอยออกมาให้ไกลก่อนนะคะเพราะสี ที่โป๊นี่คือสีโป๊รถยนต์นะคะกลิ่นทินเนอร์เหม็นมาก แผลเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่โอ้โห
50 ปีแล้วที่เขาถวายนะ
ดูพศนะ โอ้โห
ที่เขาสร้างมายังไม่รู้นะ
ครับ ตอนที่เขาสร้างมานี่เท่าไหร่ไม่รู้
ก็มาให้วัดปองเสเบอร์ปูนกระเทาะ เนื้อสำลิดนี่เนี่ยก็เลยลอกกันหมดเลย
อันนี้แบบทอง อันนี้แบบทองคำ
ตอนนี้ก็โป๊เกือบเต็มองค์แล้วนะคะ
ตอนนี้เลย
เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ก่อนนะคะ
ก็เขาหล่อทองเหลืองดูสมัยนี้เขายังทำทองใส่แล้วคิดดูเมื่อก่อน
เพื่อให้ พระอาจารย์ท่านทำหน้าที่ตรง
ใครมีทองก็หย่อนใส่
โป๊ผิวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนที่ ท่านเพชร
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนโจรขโมยพระเก่าเอาแต่เสียง
ประดับ พระเนตรเป็นเพชรนะคะเดี๋ยวเราจะมาตามดูอีกทีตรงนี้
หนักเอาลงมาอยู่ล่าง
เขาทองมาอยู่ที่เสียง
เห็น
ตอนนี้ก็โป๊ไปเรื่อยๆนะให้ปิดแผลให้หมด
ขโมยก็รู้นะ ก็ตัดเสียน
ทั่วทั้งองค์แล้วเราก็ขัดด้วยน้ำ
หล่อ ทองคำ
ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะคะยังอยู่ในขั้นตอนที่เราต้องเก็บผิวก่อน ก็จะขอพักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตามดู กันใหม่นะคะ ถ้าท่านใดชอบงาน
มีวัดเมืองเราอยู่วัดอ่างทอง
สาธารณประโยชน์ งานสืบทอดพระศาสนาของเราคณะโยคาวจร
มันเป็นทอง เรา
ก็ติดตามงานเราได้นะคะ
รุ่นบางระจัน ตึกพม่าตีทุบหมดเลย
กด
นึกว่าเป็นทองอยู่ข้างใน
Subscribe
เหลือคอก็หัก
แชร์
แขนหักเหลือแต่ตัว
ให้เราด้วยนะคะติดตาม
ตั้งโด
ให้คณะของเราด้วยนะคะติดตามงาน มีงานพระศาสนานี้ ออกมาให้ท่านได้ชมเรื่อยๆนะคะ ตามที่ต่างๆตามจังหวัดต่างๆที่เราได้ไปทำงานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าชอบงานผลงานของเราในงาน พระศาสนานี้ เราจะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ
ถ้าหน้ากาก4 ศอก 9 นิ้วนี่ก็ต้องเป็นเดือนมั้งเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะเดี๋ยวมาติดตามตอน ต่อไปนะคะ ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ
เสียหายแค่ไหนอะ
ความเสียหาย